คูณมาหน่อยใจเย็น โอ้ย เออ คูณมา8สวย เอ้ย โอ้โห3,200โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เจอกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห อยู่ในกึ่งกล้องพารวยครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย มันหยุดจะแท้หยุดสงกรานต์ไม่ได้ไปไหน เลยมานั่งเล่นเกมมาหน่อย มาวันนี้ อยู่เหงา อยู่บ้านเหงาๆอะ <laughs> อยู่เหงาทุย อยู่บ้านเหงาๆอะมานั่งเล่นดีกว่า ตอนแรก ว่าจะไปเที่ยวมันมีแผนอย่างดี เซ็งจริง มาอยู่เกม Lucky Neko วันนี้ เกมต้องแมวนั่นเอง ไป เริ่มดีกว่า โอ้โห ดอกแรก โอ้โห คูณกี่ คูณ8โอ้โห โอ้โห ดีมาก ดอกแรกไปเป็นไงล่ะ โอ้โห ทำให้ชื่นใจกันมาหน่อย เท่าไหร่เนี่ย 550อะนะ ยอด โอ้โห ได้มา 358 บาทนะครับ โอ้โห ขึ้นมา 550อะ โอ้ย โคตรไว โอ้ย แบบนี้ก็ดีไง โอ้ย เราต้องเพิ่มไปสัก 20 เลยแล้วกันไหม 20 ไปดีกว่า แม่ โอ้ย ดอกแรกมาขนาดนี้เบ็ดต้องเพิ่มนะ เฮ้ย มันดีนะวันนี้ ว่าอยู่บ้านเหงาๆอะนี่ ไม่มีอะไรทำก็เลยมา นั่งเล่นซะหน่อย แผนที่วางไว้ โอ้โห จะไปเที่ยวนี่ล่มหมดเลย โควิดมาเหงาเลยที่นี่ ไอ้สงกรานต์ก็ โอ้โห ไม่จัดเลยนะปีนี้ ยิ่งเหงาไปอีก โอ้ย เซ็งจริง มา scatter มาก็2 K ไป J มาไหม ไม่มาเนี่ยดี ขอแบบหนักๆเหมือนดอกแรกดี เพิ่ม bet ให้แล้วเนี่ย คูณ2มา มาอีกแล้ว แต่ไม่คูณเนี่ย โอ้ นี่ไง โอ้โห คูณ4โอ้โห เป็นไง โอ้โหแตกยับ เฮ้ยทำไมวันนี้มันแจกจังวะ โอ้ ช่วงเทศกาลมาเนี่ย ไม่ได้ไปไหนมาเลยแจก ได้มา792 บาทนะโอ้ดอกนี่ ขึ้นมาพันแล้ว ตามสูตรนะ ได้ปุ๊บก็ต้องเพิ่มเบ็ดสิ ไปรออะไรกันล่ะ นะ40นี่ละ เพิ่มเบ็ดก็ต้องมาอีกเชื่อผม สูตรนี้ใช้ได้บ่อยมากนะ เพิ่มปุ๊บได้ปั๊บนั่นไงคูณ4มาอีก เคมา เคมาโอ้โห เฮ้ย 1,400แล้วว่ะ ทำไมมันไวแบบนี้อ่ะ ทำไมวันนี้มันแจกแปลกๆแจกแปลกมากครับวันนี้ คือหมุนมาแป๊บเดียวคือแตกแล้วได้ละ อ้าวไหลมาดิ10สวย โอ้โหเจ นิดเดียววายมาแท้ๆนี่ไง10มาสวย อะไรอีก ก็เงียบไปดิครับ ซูชิเขาปั้นไม่มานะ แต่เกมนี้แจกดีมากนะ เฉพาะวันนี้หรือเปล่า ช่วงวันหยุดเนี่ย วันหยุดแล้วไม่ได้ไปไหน แจกแปลกๆอะ เกมมันบั๊กเกมอะไรหรือเปล่า โอ้โหว่าไปเริ่มเอ้ยเอ้าเจมา โอ้แหลกๆนะ ตอนนี้ผมเล่นตอน กลางวันเลย เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้อ่ะ ก็เลยมานั่งเล่น โอ้ยเซ็งไหนไม่ได้ไปไหนอ่ะ อ้าวคูณ4ไปอีกแล้ว64 บาทไป ซูชิมาอีก โอ้ย เจไป มีอีกไหม ว่าไปเริ่มเงียบไปเนี่ย <laughs> โอ้โหไรรอละ โอ้ย โอ้ย <laughs> โทษทีครับอิ่มข้าวอิ่มข้าวกินเสร็จเมื่อกี้ กินเสร็จจะมานั่งเล่นเลย คนมันว่างนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวมันโอ้โหต่ออีก มันเรื่อยๆนี่ โอ้โห คูณ2ไปนี่ไงคิวไหม สวย10ไปเคแถว2สวยโอ้โห มันเรื่อยๆเลยนี่โอ้โหมาอีกแล้วคูณ4ไหม เคแถวแรก โอ้ย ไหลเจถือว่าแตกเยอะอยู่นะ เฮ้ย844 big win เข้าไป เฮ้ยน้องแมวนี่ มันดีจริงๆ ถือว่าแตกใช้ได้นะ เพราะว่ามันติดคูณบ่อยอ่ะ ไปตาม step เอาไง60หรือว่าไป120ดีนะ ลองดูก่อนนะ เอาไงดี มัน 1,500 แล้วเนี่ย ไป อ้าวมาอยู่ <laughs> มาอยู่คือมานิดเดียวอะ ไอเราก็สาลุ้น สงกรานต์ปีนี้ใครไปไหนลองเม้นบอกนะครับ ผมเลยอิจฉาจริงเลยไม่ได้ไปไหน โอ้ยเงียบ วางแผนไว้อย่างดีนะ2,000 แล้วโอ้โห คูณมาไม่มีสิทธิ์ลุ้น scatter นี่เนี่ย มา ยังโอ้มีลุ้นต่อเฮ้ยเอาว่ะ scatter ต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ย เสียดายอ่ะโอ้ โห <laughs> ยังอิ่มไม่หาย ไป120หรือเปล่า ยังอ่ะ ใจไม่ถึง เอ้ยเล่นขึ้นอีกหน่อยนึง เดี๋ยวผมขึ้นเลยดีกว่า เราเพิ่ม bet ทีละนิดพอ ก้าวกระโดดเดี๋ยว ไอ้ตังค์ที่เราได้มันหายวูบนี่มันแย่นะ อย่าไปใจร้อนนะ บางทีใจร้อนก็ไม่ดีอะ ผมโดนมาเยอะ ปรับ bet ไปสูงๆโอ้ตายห่าเลย อย่าหาเล่นนะถ้าไม่อยากเสีย ดูเฉยได้ ดู เอาแก้เหงาแก้เซ็งดูขำๆไป ยิ่งช่วงนี้ ไม่มีอะไรทำเลย แต่ไปไหนมาไหนยากอ่ะ โอ้โหทำไมมันเงียบยาวจังวะ เสียดายเอ เอา นี่ไง ก็สวยดีครับ เคไปดิ มีอีกไหมล่ะ เอมาดิ คิวมาไหม คิวมาสิ อะไรอีกล่ะ หมดนะดิ เฮ้ย ทำไมมันวนอยู่ตรง ระหว่าง1,000 2,000นานนั้นอ้าว คูณ6มา คือโอ้โห อุ้ยเสียดายเคถ้าเคมา ไหลต่อยาวๆอ่ะ มันแหลกๆนะผมว่าเล่นตอนกลางวันด้วย ผมแนะนำว่าเวลาดีที่สุดก็ น่าจะเป็นช่วงดึกๆ ประมาณสัก ที่ผมเคยเล่นแล้วมันแบบโอเคเลย ทั้งแตกดีทั้งลื่นดี smooth แบบ เป็นดึกๆก็ประมาณ5 ทุ่มมา5 ทุ่มถ้าไม่5 ทุ่มก็ประมาณเที่ยงคืนถึง ตี 2ระหว่างนี้โอ้โหดีจริง ระหว่างแต่เที่ยงคืนไปโอ้โห ทั้งไหลดี smooth แบบ มันไม่ lag แบบที่ผมเล่นอยู่ไง ช่วงนี้คนน่าเล่นเยอะอะ มันเลย แหลกๆนิดนึง ไม่เป็นไรพอรับได้ เราได้ตังค์ <laughs> โอ้ยเล่นได้ว่าจะไปเที่ยวอะดิ มันจะเสียไหมนี่รอบนี้ คูณโอ้ย อุตส่าห์ลุ้นคูณแม่งมาอย่างเยอะเมื่อกี้ ดูถ้ามารอบนี้โอ้โห ยังหนักอะเสียดาย 3,000 แล้วทุกคน แต่มาถือว่าแจกอะ สงกรานต์เนี่ย แจกช่วงสงกรานต์เนี่ย เดี๋ยวว่าไปกันเลยอะ แต่ว่าเป็นวันหยุดยาวนะ ตามสูตรแล้วอะ เพิ่มไป มาไหม <laughs> ช่วงแรกก็เงียบไหม ตอนเพิ่มไหม แต่เดี๋ยวถ้ามันแตกหนักอยู่นะ อ้าวเริ่มต้นมาละ40โอ้โห นี่ไงคูณ4มา คิวมา มีอะไรอีก หมดละ โอ้โห สงสัยกินข้าวเยอะเนี่ย อิ่มแปลกๆไอ้แมวเนี่ยก็แจกแปลกๆโอ้โหอันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย ข้าวปั้น เอโอ้โห โอ้ย อะไรอะนะ ไอ้คูณอย่างดีล่ะ โอ้โหคูณมามันชอบมาแล้วเงียบไม่แตกไง พอแตกเยอะๆคูณไม่มา ขอสักทีสิจ้ะ ต้องแมว เนี่ยคูณ4 20โอ้โห หมุนเทียร้อยได้มา20แบบนี้เพราะว่า มีอีกไหมเนี่ย ติดดีดิ โอ้โหแบบเดิมเลย ถั่วจีนนะนี่แดงๆอ่ะ สวย ติด พัดไป ถือว่าใช้ได้ ดูดิคูณมาเห็นไหม ไอ้แมวตัวเหลืองอ่ะมันจะติดคูณได้มากี่ตัว มาตัวเดียวคูณ2ไหมมาหลายตัวดี นี่โอ้ย เอาเงียบไหมนี่ สวยจัด วายไหมสวยมีไหม เสียดาย เฮ้ยอร่อยเหรอเงียบเหงาอะนี่ เฮ้ยเดี๋ยว ใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรเม้นบอกอะ ช่วงนี้ผมมาฝั่งทาง PG ซะหน่อย มาหาเกมเล่นลองเล่นเกมไหนที่มันแบบ คิดว่ามันแจกครับดู scatter ว่าไม่ได้หรอก ดูจากทรงอะ ไอ้เมื่อกี้ก็ไม่ให้กูอีก นั่นไงโอ้โห มึงมา2 ครั้งแล้วนะ มึงนี่นะ กูจะพูดอะไรดีดิ โอ้จะด่าอะไรดีอะโอ้ มา จะมาไหม เงียบเหงาอีกละ โอ้โห700อะ ทั้งหมดนี่ผมหยุดละ โอ้โห ไม่มาจริงว่ะ โอ้ โอ้โห 2,000 แตกไปอีกโอ้โหทำไมมันหนักเลยวะ เฮ้ย big win ไป โอ้โหแจกก็แจกแบบงงๆอะนะ อะไรเนี่ยน้องแมว โอ้จนจะหมดแล้วเมื่อกี้ผมจะหยุดแล้วเมื่อกี้ โอ้ดีที่ว่าแตกแม่ โอ้โหได้แบบนี้ชื่นใจหน่อยฮะ ต้องมาอีก มาอีกสักที ซูชิข้าวปั้นโอ้ย เอาอีกละ ไอตอนยังเงียบมันเงียบดีใช่ไหม เฮ้ยสวย ขอแบบเน้นๆสิครับ โอ้โหดู เกี่ยวเน็ตผมไหมเนี่ย <laughs> มันอาจมีส่วนนะครับถ้าใครเล่นแล้วแบบมันหมุนนาน แบบนี้ ยิ่งช่วงกลางวันแบบนี้โอ้โห ถ้าเน็ตไม่ค่อยดีเป็นส่วนหนึ่งอะ อีกอย่างช่วงกลางวันคนเล่นเยอะมันเลยแหลกๆหน่วงๆนิดนึง แต่มันก็พอเล่นได้อะ มันยังไม่หัวร้อนไง เรายังไม่เสียไง ถ้าเราเสียแล้วเรามาเล่นแบบนี้โอ้ยิ่งแหลกยิ่งหน่วงไง หัวร้อนไปเลยนี่โอ้โหคูณ6สวยจัด 2,600โอ้โหมีไหลอีก เอมา ได้ก็ปั้นเค ได้ปลานะเมื่อกี้ โอ้โห แจกแบบงงๆอะนะ แหลกๆนวงๆแบบนี้โอ้โห เฮ้ยมันก็แจกอยู่นะ ถ้าเราไม่โลภเราก็ได้อะเนี่ยนี่โอ้โห <laughs> ถือว่าดีอยู่ ผมแนะนำนะถ้าใครอยากเล่นแบบดีๆจะได้ไม่หัวร้อนแบบผมตอนนี้ <laughs> ก็เล่นตอนกลางคืนซะ มันดีกว่านะ จะมาเล่นแบบนี้โอ้ ถ้าได้ก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้า เราเล่นเสียอะไรแบบนี้โอ้หัวเสียเลย แต่ให้ดีไม่ต้องเล่นอันนี้ยังดีสุดละ หาอะไรทำ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรทำ ก็ <laughs> หาอะไรทำ <laughs> ถุย พูดอะไรเดี๋ยวโอ้ย10มา นี่ไง ต้องแบบนี้ดิวะ ไม่10โอ้ย โอ้ยเงียบโอ้โหมันช่างเศร้าใจสวย เคมา คูณ2จะพัด อุตส่าห์จะลุ้นพัดอย่างดี น้องแมวสวยๆสิจ๊ะ สวยๆหน่อย เสียดาย มาซูชิไม่มา พัดไป ทำไมมันแตกรอบเดียวแล้วมันหาย เอ้ยมันเงียบนะเนี่ย เดี๋ยวแจกก็แจกแบบงงๆอีก อุ้ยคูณ4ต้องแบบนี้ดิวะ มาอีกไหมล่ะ มาก็เอ้ย นี่ไง แล้วก็เงียบไง <laughs> เล่นเอาฮานะวันนี้แก้เซ็งไปไม่มีอะไรทำ ดูแล้วก็ไม่น่าขึ้นนะ อ้าวใครว่าแล้วโอ้โห นี่ติดคูณนะเมื่อกี้ เฮ้ย 1,400 1,400สิจ้ะ แมวก็แจกดีเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว ว้าวอากาศร้อนแบบนี้ต้อง ไปซื้ออะไรมาจิบเย็นๆแล้วเนาะทุกคน <laughs> อีกเดือนนี้ก็ดูทรงหน้าร้อนอยู่ คูณสองคูณสองถุย คูณสอง เฮ้ยทำไมวันนี้พูดลิ้นพันวะเนี่ย อันนี้80 บาทแล้วนะ เอ้ยติดมาอีกซูชิแบบ ข้าว เอมาคูณ6สวยจัด10มาสิ10จะลุ้น10ทำไมเนี่ยมันมีแถว2โอ้โหกอง300เลย โอ้โห 3,000 แล้วทุกคน มาเล่นไปเล่นมาลืมดู ไปอีกโอ้โหแตกเยอะ สวย160ดีกว่าไม่ได้อะ เฮ้ยสวย ไม่มา ขอจังๆสิน้องแมวจ๋า โอ้ถ้าไม่มาพี่หยุดแล้วนะ2คูณ2 คูณ2ไว้ นี่ไง เฮ้ย scatter โอ้โหลืมดูเลย มาไหม โอ้โห มีลุ้นอีก มาสิเข้า ดอกร้อยซะด้วยโอ้3 รอบอะ ทุกคนโอ้โหวันนี้ แตกดีแต่ scatter ไม่เข้า ดูมันไหลดีมาก โอ้ย ดูทรงวันนี้น่าอยู่แค่ ราวๆนี้แหละ 3,000 ไปกดอีก สักหน่อยไหมเรา แจกก็ตอนแรกนะน้องแมว ลุ้นจนเหนื่อยแล้วนี่ เริ่มหัวร้อนแล้วนะ โอ้โหเงียบละ เจ scatter มาแทนนะ เขาเรียกว่าอะไรอะข้าวปลาหรือเปล่า <laughs> โอเค 10ไม่มานะ แล้วก็เงียบกันไป คูณ2มา40 บาท เงียบกริบ ผมว่าวันนี้ไม่น่าขึ้นนะ โอ้โห แล้วเศร้าใจจริงๆ กดไปซะหน่อย มาแบบนี้คูณ4โอ้โห ไม่ไหลนะทุกคน พัดโอซูชิพัดอีก สวย นี่สิ เจมา เฮ้ย scatter โอ้โหมีลุ้นอีก โอ้โหลุ้นยาวเลยทีนี้ ต้องมาละ นี่ไงนี่ไงมาอีกไหมสวยจัดโอ้โห scatter โอ้โหในที่สุดรอบที่4เอาเข้า ลุ้นมารอบ3 รอบแรกก็ไม่เข้าโอ้โหมาเข้ารอบนี้ คูณ4ไปครับ เริ่มต้น scatter ครั้งแรกของวันนี้ได้สวย มาขอคูณมาก่อน คูณมา เขาไปแตกทีหลังคูณมาอีก คูณ10แล้ว คูณ12ไปละ อ่ะจังหวะนี้ต้องมา ไม่มาอีกมาแต่คูณเฮ้ย จัดไป 2,800แบบนี้สิวะ เฮ้ย ชื่นใจขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่เล่นอยู่ที่เดิมนะ สวยสวย เริ่มต้นได้ดีมาก เฮ้ย ส่งท้าย ฮะ เดี๋ยวผมไม่เอาไป <laughs> ขึ้นไม่อยู่ โอ้ย scatter กว่าจะเข้า ผมบอกเลย ถ้าใครเป็นเหมือนผมนะ scatter มาแบบ3ตัวเฉียดๆจะตกมา4รอให้มันมาสัก 2-3 รอบนะ มากสุดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมันมาจริงๆ เป็นไงมาแล้วมันแบบโอ้ได้เยอะอยู่นะ เท่าไหร่ 4,385 บาท โอ้ ดี เอ้ยพอฮึดหน่อยฮึดหน่อย กระชุ่มกระชวยกันหน่อย <laughs> ตังเพิ่มเราก็ต้องเพิ่มเบ็ดนะ กับลืมเลยสูตรเรา เฮ้ย900เฮ้ย เป็นไงเจอดอกนี้ไป เฮ้ย สูตรนี้บอกว่าใช้ได้ผลนะ สูตรดีเลย200เพิ่มอีกไหม ว่าอย่าโลภอย่าโลภดีกว่า <laughs> เราอย่าไปโลภ เอาไง หน่วงอะ ได้พัดอยู่ โอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมหาเล่นตอนกลางคืนดีกว่า เอ้ยคูณ2สวย โอ้โหแมวสามา เจ๊ไป เอ้ยสวยโอ้โห สวยจัด ได้เลย 1,230 โอ้โห เป็นไงเพิ่มเบ็ดเป็นไง สูตรนี้ได้ผลตลอด โอ้โห แต่ก็ต้องดูทุนตัวเองนะ อย่าไปเพิ่มแบบโอ้ มี งบนิดเดียวเราไปเพิ่มแบบนี้ก็มันเล่นหมดไป เอา scatter อีกละ ลุ้นลุ้นหน่อย ถ้ามารอบนี้ก็โอ้ จะมาไหมเนี่ย หรือว่าต้องลุ้นรอไปอีกฮะ เอาเฮ้ยโอ้โห โอ้2ครั้งติดเลย โอ้โหไม่ต้องรอละรอบนี้แม่งมา bet 200นะ ไปกัน คูณ4สวย โอ้ถือว่าดีเลย มาแบบ ไม่ต้องรอ ให้มันมาหลายรอบอะ โอ้2รอบติดเลย scatter โอ้ย คูณมาหน่อยสิ คูณ6มันน้อยไป คูณมาหน่อยใจเย็น โอ้ย คูณมา8สวย เอ้ย โอ้โห 3,200 โอ้ โห เฮ้ย ขึ้นแบบงงๆ โอ้ย โอ้โคตรดี โอ้โห มีไหม โอ้โหหมดละ โอ้โห ถือว่า หมดละครับ <laughs> เฮ้ย ได้เยอะอยู่นะ 5,800 บาทครับ โอ้ย เดี๋ยวหานอนเล่น ซื้อเลยมากินก่อนนะ ซื้อเลยมาดื่มไปยิ่งร้อนๆแบบนี้นะ ต้องมีอะไรจิบๆ ชิวๆ ว่าเดี๋ยวผมไปแล้วครับ รู้สึกเริ่มหิวแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าอยากดูคลิปผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมไปแล้วครับ เจอกัน